ไม้เนี่ยที่เฮียบอกเป็นไม้เนื้อแข็งอ่ะเนี่ยมันจะออกสีเงี้ยสีเขียวลูกค้าเห็นไหม ที่เฮียลงไปในคลิปว่าเฮียต้อยใช้ไม้เนื้อแข็งตอนนั้นที่ถ่ายให้ดูมันพ่นสีแล้วไงเดี๋ยวนี่เอาให้ลูกค้าดูนี่ยังไม่ได้พ่นดูนี่ไม้เพิ่งมาส่งเมื่อวานฮะมาจากสุราษฎร์ เขาคัดไว้ให้อ่ะเขาอยากคัดไม้พวกนี้ไว้ให้ มัน เนี่ยเขาอยากคัดไว้ให้เฮียต้อยโดยเฉพาะเลยเพราะเฮียต้อยมีเพื่อนอยู่ที่โรงงานสุราษฎร์อ่ะ เขาถ้าไม้แข็งๆเนี่ยเขาจะคัดไว้ให้พอได้10 ล้อแล้วก็เขาก็จะมาส่ง เนี่ยคันละ10 ล้อหนึ่งฮะเนี่ยประมาณเนี้ย นี่ก็ตัดไปบ้างแล้ว เนี่ย เป็นไม้เนื้อแข็งมันจะออกสีอย่างเงี้ยลูกค้าเห็นไหม มันจะออกสีเขียวๆออกแดงๆมันจะไม่ลุยๆเนื้อมันแน่นมาก มันจะออกสีอย่างเงี้ย สีแน่นๆ อันนี้ก็เอาคนตัด คนตัดไปฉีด คนตัดไปประกอบ ลูกน้อง3 คนไปฉีดวัคซีนวันนี้ไปฉีดวัคซีน3 คนก็เหลือ2 คน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำ6 คนนะ พอหนักทำตู้ทำอยู่6 คนฮะลูกค้าอีกอย่างนะลูกค้า สั่งของบริษัทนากาชิแม่นกลัวของขาดนะตอนนี้ไม้เมื่อเราสั่งมาตุนนะเดี๋ยวอีก2 วันเนี่ยพอตรงนี้พร่องเนี่ย ทางที่สุราษฎร์เขาก็จะมาลองให้อีก เขานัดวันแล้วเขาเก็บไว้ให้แล้วเขาก็รอว่า ทางบริษัทเนี่ยไม้เอาลงได้ยังเฮียก็จะบอกว่าคืนนี้บอกเขาว่าวิ่งมาเลยนะพรุ่งนี้เช้าถึง พรุ่งนี้เช้าก็ถึงก็เดี๋ยวพอพร่องสัก2 ตั้งเนี่ย2 ตั้งนี่เหลือน้อยแล้วก็โทรบอกเขามาลงละ ทีละ500 แผ่น500 แผ่น คันรถ10 ล้อมันจะได้ประมาณนะ500 แผ่น500 แผ่นเขาก็จะมาลงให้แต่ตอนนี้เขาเก็บไว้ให้เฮียละ แต่คนอื่นเขาไม่ให้นะเพราะว่าเฮียเขาเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนนักเรียนรุ่นเดียวกันเขาก็เลยเก็บไว้ให้เฉพาะเฮียเจ้าเดียว เป็นพรรคพวกกันฮะก็จะได้ถูกเฮียถึงจะขายตู้ ถูกได้ไงเพราะเฮียได้ต้นทุนมาถูกด้วย อันนี้เป็นตู้คางหมูนี่เพิ่งพ่นสีเสร็จเมื่อเช้านี่เห็นไหม เนี่ย สีมันจะแห้งช้าหน่อยอันนี้ก็เพิ่งจะแห้งแต่ยังเอาไปประกอบไม่ได้นะเพราะว่าสีเพิ่งพ่นเสร็จมันเป็นสีแห้งช้า ต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะประกอบได้ มันเป็นสีแห้งช้าเนี่ย ไม้เห็นไหมไม้เฮียก็ใช้ไม้16 มิล ใช้ไม้16 มิลเนื้อแข็ง ข้างในเฮียแข็งแรงนะ เฮียทำแข็งแรงข้างในเนี่ย หนัก หนักมากเลยฮะ เนี่ยพ่นเนียนเลยไหมลูกค้าดูดิดูเฮียพ่นเนี่ยเพราะเฮียควบคุมเองฮะ ก็กาสีธรรมดาแต่แก้ใช้เทคนิคนิดหน่อยที่กาสี เฮียก็ซื้อกามาหลายรุ่นแล้วนะอย่างดีมั่งอะไรกา มันก็สู้เฮียใช้กาธรรมดาแต่เฮียปรับเองทำรูเองดีฝ่ามันจะได้ออกมาอย่างเงี้ย เฮียแก้มาเยอะแล้ว ตัวนี้ก็เตรียมส่งฮะเตรียมส่งวันอาทิตย์2ชุดที่จะไปจันทบุรีเนี่ย เป็น 4x4 นะลูกค้า เป็นชุด 4x4 เป็น Power DK Music Power ตอนนี้ก็ขับ 15 BV ฮะ4ใบDK Music ขับ 45 DV 4ใบ Power ตัวที่2ก็เสียงกลางก็ตัวเดียวกันฮะตัวเดียวกันเฮียมาขับเสียงกลาง12นิ้ว คางหมูอะ4ใบเหมือนกันทำ 4x4 มีปี มีไมค์คู่มีปลั๊ก เนี่ยทั้งชุดเนี่ยไอ้นี่แหลกไม้อัดนะ เนี่ยก็เตรียมทำเตรียมไว้เดี๋ยววันอาทิตย์เช้ามืดก็จะไปส่งให้ลูกค้าที่จันทบุรี2ชุด ก็เขาสั่งมาหลายวันแล้วตอนนี้เฮียนัดเขาวันอาทิตย์เพราะเฮียว่างวันอาทิตย์ไงวันธรรมดาเฮียก็ต้อนรับลูกค้าอยู่เฮียไปไหนไม่ค่อยได้ก็ต้องคอยดูแลงานด้วยแล้วก็ ต้อนรับลูกค้าที่มาลูกค้าเข้ามาบางวันก็7-8เจ้าบางวันก็10-8เจ้าแต่เข้ามาทั้งวันนะฮะเข้ามาทุกวันวัน7-8เจ้ามีก็มีทุกวันนะ อันนี้ก็ทำเตรียมส่งวันนี้เลยไปส่งนิ่มเอ็กเพรสอ่ะเขาจะปิดทุ่มหนึ่งเขาจะเฮียเขาจะรอเฮียเป็นเจ้าสุดท้ายเลยเฮียก็จะไปส่งช่วงเย็นช่วง5 โมง 6 โมงเย็นเนี่ย เขาจะรอเฮียเป็นเจ้าสุดท้ายเลยก็ นิ่มเอ็กเพรสเนี่ยเตรียมส่งเตรียมประกอบลองทีละชุด อันนั้นชุดออเดอร์6เนี่ย ให้ลูกน้องลองทีละชุดทีละชุดทีละชุดก่อนเข้ากล่องอ่ะต้องเปิดทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะลูกค้าเปิดทิ้งว่ามีปัญหาอะไรไหมแต่ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก ก็เฮียต้อยก็ทำให้มันสบายใจไงไปถึงมือลูกค้าแล้วก็จะได้สบายเนี่ยลองเรียบร้อยแล้วนะแล้วค่อยเข้ากล่อง ลองทีละชุดวันนี้ก็ประมาณ10ชุด ก็ประมาณใช่10แต่รู้สึกมันจะยักมัน ลูก ตอนบ่ายนี่ก็รับมาเรื่อยๆฮะแต่ก็ช่วง งานที่รับตอนบ่ายก็เอาตัดไปส่งพรุ่งนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันวันต่อวันฮะพอช่วงหลังเที่ยงเนี่ยก็จะตัดไปส่งพรุ่งนี้ตัดไว้เป็นพรุ่งนี้เลย วันนี้เอาแค่10ชุดก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ทัน อันนี้ของใครที่ของลูกค้าที่มาจากกำแพงป่ะ
ใช่ อันนี้จองไว้ให้ลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้าจะเข้ามา
ลูกค้าที่มาจากกำแพงไอ้ที่กำลังมาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้มาจากกำแพงฮะคลองลาน อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเขากำลังเดินทางมา2ชุด ใกล้ถึงแล้ว2ชุดเนี่ยเดี๋ยวเขามายกเขาจะมายกไปเขาจะเอารถมาทุกไปเองฮะ ชุดนี้ นี่ก็ลองให้เรียบร้อย จะลองให้เขาให้เรียบร้อยแล้ว ตอนบ่ายก็มีลูกค้าเข้ามาฮะลูกค้าตอนบ่ายลูกค้าก็จะเข้ามาหาเฮียต้อยเนี่ยลูกค้านัดไว้3เจ้าเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วเฮียต้อยเตรียมไปกินข้าวเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ว่าเดี๋ยวต้อนรับลูกค้าถึงเย็นเลยฮะแต่เมื่อกี้เขานัดไว้3เจ้าอยู่ละอันนี้ออเดอร์วันนี้นะเนี่ยลูกค้าวันที่12เดือน11 อะไรนะกรุณาทำ
กรุณาทำตามด้วย ทำตามลำดับด้วย
ตามลำดับด้วย ชุด18ออเดอร์6 4x4 1ชุด สายสเปคคอน30เมตร4เส้นสเปคคอนสาย2เมตร4เส้นอันนี้รู้สึกอันนี้ของวัดไม่ใช่เหรอ
ของวัด
ของวัดที่ประจวบคีรีอันนี้ของวัดที่ประจวบ เนี่ยลูกค้าเมื่อวานเฮียไปส่งนะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย3 3 4 5เที่ยวเนี่ยพอดีลูกค้าเขาจะไปทอดกฐิน นี่อย่างเงี้ย มีชุดใหญ่ชุดเล็ก อันนี้ใบเล็กกับใบใหญ่ก็คือ1ชุดนะลูกค้าเนี่ยนี่เฮียจะให้ดูเนี่ย ใบเล็กใบใหญ่ก็คือ1ชุด ทั้งหมดค่าขนส่งเยอะแยะไปหมดในฟอนต์นี่ ลูกค้าเห็นแล้วตกใจ เนี่ยชุด1,000 กว่าบาทนี่ชุดอะไร โอ้โหเนี่ยลูกค้าเนี่ยเฮียออกให้ก่อนหมดเลย แล้วไปเก็บปลายทางนะฮะลูกเนี่ยใบเล็กใบใหญ่ก็คือชุดหนึ่งนะลูกค้าไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ทั้งหมดนี่ชุดหนึ่งนะลูกค้า ใบเล็กใบใหญ่รวมกันชุดหนึ่งเนี่ยชุดก็คือนี่ชุดหนึ่งนะ ชุดหนึ่ง ชุด10,000 กว่าบาทเยอะฮะ ชุด10,000 กว่าบาทขายดีนี่ก็ชุดหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยเมื่อวานไปส่งมา เยอะแยะไปหมดเนี่ย ตอนนี้ก็เร่งให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าจะไปงานกฐินมั่งงานลอยกระทงมั่งเนี่ยเฮียก็เร่งให้เฮียไปส่งเองด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ลูกน้องไม่ค่อยว่างไปฉีดวัคซีนมั่งอะไรมั่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเฮียไปส่งเองให้ เมื่อเช้าเฮียก็ไปมาละ2รอบเดี๋ยวว่าจะไปอีกรอบหนึ่งกำลังรออยู่ ของนากาชิไปลงทิ้งก็เต็มไปหมดเลยเขาก็ต้องทยอยขึ้นรถไปฮะ ทยอยขึ้นรถไป เห็นไหมลูกค้าเยอะแยะไปหมดเมื่อวาน วันหนึ่งบางทีวันหนึ่งก็เยอะบางวันก็ขนาดนี้ไม่ใช่ทุกวันขนาดนี้นะแต่ส่วนใหญ่ก็2เที่ยวทุกวันน่ะ ส่วนใหญ่เต็มคันรถนี่ก็2เที่ยวทุกวันฮะ เมื่อวานสร้อยโอนค่าขนส่งทำไมต้องกี่หมื่น 2-3 หมื่น 20,000 กว่าบาท 30,000 อย่างนี้
ใช่
เนี่ยฮะ
เยอะมาก
ลูกค้าดูดิ เห็นเจ๊เขาโอนค่าขนส่งเกือบ30,000 บาท โอวันขนาดนี้เลย
อือฮึ
ฮะ
ก็ต้องรีบส่งอ่ะเพราะว่าขายดีรีบส่งขนส่งเพราะว่ากลัวจะค้างส่งไงเราก็รีบแพ็ครีบอะไร
โอ้โห วัน นี้คิดว่า20,000 ฝาเลยนะเนี่ย ไม่ลูกค้าไม่ต้องกลัวฮะของเรามีขอให้สั่งฮะของเรามีพร้อมฮะขอให้ลูกค้าช่วยเฮียนะฮะ ช่วยลูกค้าช่วยเฮียช่วยเฮีย ช่วยเฮียสั่งช่วยเฮียซื้อเพราะตอนนี้เฮียก็ทำเองขายเอง เนี่ยเห็นไหมรับทั้งวันเนี่ยคนเนี้ยเขาชื่อก๊อปปี้ฮะหลานผมเองอ่ะน้องสาวผมเองอ่ะ เนี่ยรับทั้งวันอ่ะเขารับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเขาก็ยังไม่ได้นอนรับแต่ออเดอร์
ร้านลำโพงค่ะ
เนี่ยรับทั้งวันนะลูกค้าเนี่ย
จ้าใช่ค่ะ
ดูดิ ใช้สองเครื่อง
ค่ะเครื่องเสียงเฮียต้อยค่ะ
เนี่ย มือหนึ่งโทรมือหนึ่งอ่านไลน์อีกมือหนึ่งโทร
ค่ะ
อีกมือหนึ่งจด
เป็นชุดชื่อคุณอะไรคะ
<laughs> จดออเดอร์
คุณมนูนนะคะ
เนี่ยวันนี้รู้สึก10 กว่าชุดแล้วเนี่ย
อ๋อที่หนูโทรไป
ลูกค้าช่วยเฮียเห็นไหม
ที่พี่ที่ร้านไอติมใช่ไหมคะ
เฮียขอบคุณแล้วลูกค้าเลยนะเนี่ย อะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ฮัลโหลเดี๋ยวสักครู่
10 กว่าชุดแล้วฮะ
คือหนูมีแจ้งไปในไลน์ในเฟซอะค่ะว่า
นะ นั้น
มาแล้ว
เฮียขอบคุณลูกค้านะแหมโอ้โหช่วยเฮียยอดถล่มทลายเลยช่วยเฮียแล้วกันเพราะเฮียก็มีความจริงใจนะ เพราะเฮียก็เพิ่งมาทำแต่ว่าเฮียประสบการณ์ทำก็30 ปีแล้วแต่ออนไลน์เฮียเพิ่งทำนะไม่ใช่เฮียทำมานานแล้วเฮียให้คนอื่นเขาทำแต่ก่อนให้คนอื่นเขาทำตอนนี้เฮียไม่ให้ใครทำแล้วเฮียก็จะทำเองทำเองขายเองอ่ะทำเลี้ยงลูก2 คน <laughs> ลูกก็ยังไม่จบอยู่จุฬาคนอยู่อะไรนะไอ้มหิดลคนหนึ่ง
เรียนอินเตอร์
ช่วยเฮียได้มาเฮียก็ทำบุญบ้าง ให้ลูกใช้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงลูกน้องเฮียไม่เอากำไรมากอ่ะเฮียอาศัยขายเยอะ
เสื้อผ้าก็เดิมๆ
<laughs> เฮียมีความจริงใจฮะเฮียก็อยู่อย่างเงี้ย ลูกทุ่งลูกทุ่งเฮียเป็นคนเพชรบุรีครับ เฮียก็ลูกทุ่งลูกทุ่ง ดูแลเอางานเป็นหลักอะดูงานให้เรียบร้อยจะไม่ค่อยไปไหนอะ นอกจากออกไปธุระออกไปก็ต้องรีบกลับมา คือต้องดูแลงานตลอด เนี่ยเดี๋ยวลูกค้า เดี๋ยววันนี้ลูกสาวก็เขาจะไปนั่งห้องทำงานของเขาข้างบนน่ะเขาก็จะตัดต่อคลิปให้ลูกค้าดูบางวันลูกค้ามาเยอะเขาก็ไม่ได้ถ่ายฮะเขาก็ทำงานเขาไม่มีเวลาถ่าย แต่บางวันก็ถ่ายบางวันก็ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวจะตัดต่อคลิปให้ลูกค้าดูว่าลูกค้ามาเยี่ยมเฮียต้อยเนี่ย ส่วนใหญ่10 รายก็มาเอาหมด10 รายฮะ เขาเอารถมาขนเองมันส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างจังหวัดครับลูกค้า ต่างจังหวัดลูกค้าที่ไกลๆก็ถ้าไกลก็ให้เฮียส่งขนส่งให้ ถ้าเกิดละแวกไม่เกิน300 กิโลถ้าเป็นชุดใหญ่ๆอ่ะจะเป็นจำนวนหน่อยเฮียก็ไปส่งให้แต่เฮียขอเป็นวันอาทิตย์นะเพราะว่าวันธรรมดาเฮียไม่ค่อยว่างอ่ะวันธรรมดาก็ไปส่งได้เหมือนกันแต่ขอเป็นใกล้ๆอย่างสระบุรีเนี่ยเฮียก็ไปตอนเช้ามืดเลยแล้วก็ต้องรีบกลับเข้าโรงงานมาทำงานต่อ
มาดูหน้าทุ่งน้อยน้อยนะบ่ได้เป็นอยู่ บอกไว้น้องน้อยบ่ได้มีไฟจูบอยู่ อยากกินกู
คนของ ไม่กล้าบอก
เอาเลยละบ่ล่ะ ก็สิเมื่อยไหมแหละ ไอ้บุญบ้านเฮามันก็ต้องเก่งใจไอ้บุญบ้านเฮาเอามาน้ำใหญ่ ไปเฮา ศิลปินผู้ไทย
วันนี้ลูกค้ามาเยี่ยมโรงงานเลยพักเที่ยงเด็กพักเที่ยงกันหมด ลูกค้าสนใจลูกค้าจะเอา 15 BV 13,500 มาหาเยที่โรงงานเลยเนี่ย ใจร้อนจะเอารีบไปเปิดงานแต่งงานแต่งลูกสาวเปล่าก็ไม่รู้
แล้วค่ะ
เมนมันแยกเนาะเมนซ้ายขวาโอเคฝั่งละ2
ค่ะซ้ายขวาค่ะ
เมตร 4 เส้นโอเค
ค่ะ สี่เส้น10 เมตร4เส้นก็พอแล้วค่ะค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าลูกค้าก็บางครั้งก็8ใบ10 เมตร8เส้นอะเปลือง
ครับ
ค่ะ ยังไงก็ต้องรับพ่วงอะไม่ต้
อ่า พ่ว
องใช้อยู่แล้วอะพี่
งใกล้กันเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ใช่พ่วงอะ 2 เมตรก็พอค่ะ
ครับ โอเค ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวหนูใส่แหลกให้พี่ เดี๋ยวพี่
คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่นั้นเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับก็ให้เอาคอมาละเลย
จัดไปจัดไป
อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่
พอเหอะ
เอาใหม่
พอเหอะ
เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งคนมันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ
หมดตังค์แล้วเนี่ย
ให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ
จัดไปอีกที จัดไปอีกที
เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนโดนย่ำยี
ยังไง
แก้วนี้ สุดท้าย
ขอฟังแบบชัดๆหน่อยแล้ว
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่นั้นเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับก็ให้เอาคอมาเลยแห้งอย่าลืมสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง 1 2 3